ล่าสุดตกพื้นอีกแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีที่ฮัก สบายดีที่ฮักทุกๆคน มามื้อนี้เพิ่นคือสุกกว่าเก่าวะ หือ มันแห้งเนาะ มันเลยสุกไวเนี่ยนี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจข้าวหลายๆปีนี้ ที่งามให้ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ หลังจากที่ป้อยที่ด่าเขา ชี้นิ้วสั่งงานเขา มามื้อนี้ก็ฮอดเวลาแล้วพี่น้อง เก็บกู้เด้อบัดนี้ บ่แม่นเก็บกู้ระเบิดเดะ เก็บกู้ข้าว ป๊าด จนขอบเลย ลมพี่น้องเอ้ยลม นี่ต้องวางบางๆให้นี่ โอ้ยขอบใจหลายๆทุกคนที่มาเกี่ยวให้มื้อนะ แล้วก็ทำตามเราแหน่ ผู้ทำตามผู้บ่ทำตามเนาะ มันก็มีเนาะ เพราะว่าหลายคนสี่สิบกว่าคน บางคนก็อยากหลงอยากลืมเดะ <coughs> ทีมงานมัดข้าวกำลังมัดอยู่เดะนี่ จักมีไผแหน่แหละ ตื่นมาก็ได้ว่าแม่บักเทนไปแหละ ลงไปพอแปดโมงผมว่ายังย่างง่วยๆอยู่ ป๊าดโตว่ายังบ่ได้ไปไสอยู่ โอ้ เขามัดแต่แถวนี้เนาะลงไป สองมื้อพี่น้อง จั่งกู้ โอ้ ขอบใจเทวดาที่บ่ ที่บ่ส่งฝนลงมาห่ำ ลุ้นอยู่ว่าปานลุ้นอิหยัง เขาเอาน้ำลงมากินอยู่บ่เนาะ จักคนก็มัดนะ บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มัดแล้วเอาค้างไว้เด้อ เอาค้างไว้เด้อ สั้นหัวมันลง แห้งแน่หน่อยซุมนี้ แต่ว่ามีน้ำพี่น้อง น้ำอยู่ในไหนานะ นายายเงิงเหลือแค่สองไร่ เลิศ เลิศมาก มันแห้งอยู่ แห้งแต่บ่ปานใด อือฮึ เบิ่งในกล้องงามอีหลี อีเอื้อยอีอ้ายมาพี่ เมื่อคืนนี้มึงก็ไปนำเขาบ่
ไป
<coughs> สั่นหัวมันลง พี่พี่เอาขึ้นมาข้างข้างหน้า เออ บ่อยากแห้งบ่น่ะ
อืม แล้วก็พอ นั่น
อือๆๆ เดี๋ยวมันหักสิแห้ง เรามัดตากไว้ ตอนนี้เราก็เก้าโมง มองมาทางนี้ อีเอื้อยอีอ้าย
มาพี่วัด
เอาจับไปเขา แล้วก็มาส่งเอง
ขึ้นรถไปเรียบร้อยอามึงน่ะ
โอ้ยไปเพราะว่าเริ่มซิม
ลืมซิมยัง
ซิมไทย ไอ้ไอ้ดำไปเอาไปส่งอีกรถกลายไปสองคันพี่
ทันแล้ว
เสียเที่ยวสองคัน
เออ บักดำมาเอาซิมบ่นั่นน่ะ
ค่ะ ไปฮอดกะทาอาลืมซิมในว่าซั่น ลืมซิมอยู่กระเป๋าแล้ว แต่ว่าเตรียมเบิดเลยก็เดี๋ยวเตรียมเบิดเลย มาสองกรัมไหม
สู สูก็บ่มัดใหญ่ก็ได้สู เอาส่ำนั้นแล้วอีเอื้อย มันจั่งสิแห้ง
ต่อเข้าไปอยากคนได้ด้วย
อย่ามัดใหญ่ มันจั่งสิแห้ง
ก็เคยทำได้ทุกอย่างค่ะยังไม่ทำลูกค่ะ
แกเงิงได้จักสอบบ่ สี่สิบกว่าคน เฮ็ดครึ่งมื้อเรียบร้อย อืม จัดไปอีเอื้อยอีอ้าย เบิดแล้วสูซัมเมอร์น่ะสู เฮ็ดได้สิได้กิน
จะได้เตะกว่า
คุณพี่
น้องมาเท่ากับขวดนึง
คุณพี่จัดซัมเมอร์ให้อีเอื้อยอีอ้ายอีกหน่อย ลังหนึ่ง
ขอบคุณแม่นะคะ
ไม่แพง
ยายมันบอกว่ามันไม่อิ่มค่ะ มันไม่อิ่มค่ะ
คนหลายบ่สูมื้อคืนนี่
บ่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  ลายใจดิ ไอ้คนสัก
รถไถเรามันคือมาย่อยกะด้อกะเดี้ยแท้เบาะ <coughs> สิรอดอยู่บ่ เบิ่งสภาพมัน เออ
ไปที่ไปหาใช่
ผู้ชายซะอีกเลย
บ้านนาบ่
พี่น้องสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ๋ย ถ่ายโดนหลายย้านพี่น้องเบื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี